ก็สวัสดี สาธุชนคนใจบุญ ผู้มีศรัทธาในองค์หลวงพ่อรวยทุกท่านนะครับ วันนี้เขาจะพามา ชม ท้าวเวสสุวรรณ รุ่นรวยบันดาลทรัพย์ ซึ่งปลุกปลุกเสกในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา ก็ตั้งใจจะทำคลิปไว้นานแล้วครับ แต่ว่า เนื่องจากความพร้อมหลายอย่าง พระยังส่งมาล่าช้าบ้าง ส่งไม่ถึงบ้าง ก็ ก็เลยรอเวลา แล้วทำครั้งเดียวจบเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ มาดูโบชัวร์ก่อน นี่นะครับ ใบโบชัว ท้าวเวสสุวรรณรุ่นรวยบันดาลทรัพย์ พิธีพุทธาภิเษกวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดตะโก อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดี๋ยวมาดูเนื้อหาข้างในกันนะครับ ก็ หน้าแรกเป็นเกจิพระอาจารย์ ที่มาร่วม พิธีพุทธาภิเษก ก็มีใครบ้าง ก็มีเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์นะครับ เจ้าอาวาสวัดไตรมิตร เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไตรมิตร ก็ตามนี้เลยนะครับ ตามที่ ท่านผู้ชมได้เห็น แล้วก็พระอาจารย์แก้ว ตะโก วัตถุประสงค์ในการสร้างรุ่นนี้นะครับ เพื่อ บูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถและเสนาสนะที่ชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลา และปรับสภาพภูมิทัศน์ภายในวัดโคกขี้หนอน ให้สวยงามร่มรื่น ซึ่งพระอาจารย์แก้วก็ได้เมตตานะครับ ให้ออก เป็นในนามวัดตะโก ก็ตามนี้นะครับ รูปหล่อลอยลอยองค์แล้วก็รูปแบบเหรียญต่างๆก็จะมีลักษณะ
สัมพุทธชิตะ จัสสัจจานิ
ประมาณนี้
เปรัสสะ
อันนี้จะเป็นชุดกรรมการนะครับมีทองคำเนื้อเงินแล้วก็
พระพุทธชิตะ สัพพโส ปนวิภา สัมปัตโต
เหรียญ
นรุตตโม
ต่างๆ
มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม สาธุ สาธุ
นี่นะครับ
สาธุ
มีประมาณนี้ รบกวนดูเองนะครับ ให้ไล่เอง ให้ผมไล่คงจะนานครับ กลัวคลิปจะนาน จะยาว อันนี้เป็น รูปหล่อลอยองค์ลุ้นเนื้อนะครับ พิมพ์เล็ก มีประมาณนี้เลย เดี๋ยวมาชม องค์จริงนะครับ วัตถุมงคล ของจริงกัน ก็ เริ่มจาก องค์นี้ก่อนเลย รูปหล่อลอยองค์พิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อเงินชุบสามกษัตริย์ นี่นะครับ มาดูความสวยงาม กัน งานแพนด้าจิวเวลรี่นะครับ ทำมาได้ละเอียดมาก เก็บรายละเอียดได้เนียนมากเลย สวยนะครับ นี่คือ รูปหล่อลอยองค์พิมพ์ใหญ่ เลขตองสองครับ องค์นี้ มาดูองค์ต่อไป ผมมีองค์ใหญ่แค่องค์เดียวนะครับ ลอยองค์ เพราะว่าราคาสูงมาก เริ่มจากองค์นี้ก่อน องค์นี้จะเป็น เหรียญลอย ขอโทษนะครับ เป็นรูปหล่อลอยองค์ตัวอย่าง ตัวอย่างหมายเลขสองนะครับ ตัวอย่างหมายเลขสอง เป็นพระตัวอย่างที่ เปิดนำฤกษ์นะครับ หลังจากเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณ อันนี้จะเป็นเนื้อทองระฆังลงยาสีเหลือง สวยงามนะครับ ชมรายละเอียดส่วนรวมก็ สวยงามเลยทีเดียว ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นรายการลุ้นเนื้อ พิมพ์เล็ก อันนี้เป็นทองระฆัง ลงยาสีเหลืองนะครับ จำนวนการสร้าง เก้าสิบเก้า องค์ สร้างน้อยมาก
ตัวช่วยไม่มีเลยพอ
รายการต่อไปนะครับ อันนี้เป็น รายการ เนื้อบรอนซ์ร่อนเงาลงยาสีดำ องค์นี้สร้างน้อยกว่าอีกครับ สร้างแค่ ห้าสิบเก้า องค์เอง นี่ครับ อันนี้เลขโคตรสวยมาก หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองตัว หรือเบิ้ลหนึ่งนั่นเอง ก็ออกแบบมาได้สวยงามนะครับ ของงาน Panda Jewelry
สานต่องานเต็มที่
นะครับ
อยู่ก็ร่มเย็น
ทำมาสวยมาก
เบิ่งก็งามตามมหา เจดีย์ เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา
อันนี้เป็นเนื้อเงิน พิมพ์เล็ก เนื้อเงินพ่นทรายขัดเงาบางส่วน
ตั้งนะโมสามจบ ต่อด้วยคาถา
ลงยาสีฟ้านะครับ
บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอ สวมเลดพันล้าน
เลขโค้ดสามศูนย์ห้า
ที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจน วอนพ่อช่วยดล ให้คนเมตตา
ดูองค์ต่อไปนะครับ
ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย
อันนี้น่าจะเป็นเนื้อบอล เนื้อบอลผิวไฟ หรือบอลผิวรุ้ง
ฝากใจโซโซ
องค์จริงสวยมากนะครับ
ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดา
เนื้อนี้ ดูรายละเอียดความคมชัด
สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน
เสียดายกล้องไม่ค่อยดีเลย
ถูกฝันวอนพ่อให้ช่วย
ครับ
บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสุข ฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วย
ต่อไปก็จะเป็นรายการเหรียญนะครับ
ชี
เดี๋ยวเริ่มจากเหรียญนี้ก่อนเลย
้ทา ง
อันนี้จะเป็นเนื้อชนวนมวลสารนะครับ
สัมพุทธชิตา จัสสัจจานิ
ซึ่งเป็นเหรียญแจกในพิธี
เตนัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส
เป็นเหรียญแจกนะครับ
ยะปิภา
เหรียญนี้
สัมปัตโต นรุตตโม
ก็มีความสวยงามคลาสสิกดีเหมือนกัน
มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม สาธุ สาธุ สาธุ
ต่อไปนะครับ อันนี้คือทองทิพย์ ทองทิพย์ลงยาแดง ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เหรียญทองทิพย์รู้สึกว่าจะสร้าง สองพันห้าร้อย เหรียญ
ตั้งนะโมสามจบ
ไปไปเร็วๆเลยนะครับ
ต่อด้วยคาถา
ต่อไปจะเป็นเหรียญเนื้อเงิน
บูชาหลวงพ่อ
เนื้อเงินลงยาสีแดง
นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอ
เนื้อเงินจะสร้างสีละ
สวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา
ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ
ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดล
จะมีสีแดง
ให้คนเมตตา
สีเหลือง
ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ
สีเขียว สีฟ้าแล้วก็สีม่วงนะครับ
ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อร
สำหรับเนื้อเงิน สวยงามครับ
วย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดา
ต่อไปเป็นเนื้อเงินลงยาสีฟ้าครับ
สิ่งที่เคยติด แค่คิดให้ผ่าน ถูกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสุขฐานะที่ยังล้ม
นี่ก็เป็นเนื้อเงินลงยาสีม่วง
พ่อรวยโปรดช่วย นำพา
ต่อไปนะครับ อาจจะไม่ได้อธิบายอะไรมาก ให้ชมความสวยงามของเหรียญ อันนี้เป็นเนื้อสตะลงยาสีฟ้านะครับ สร้าง สองพันห้าร้อย เหรียญเหมือนกัน นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ โดยคร่าวๆ ภาพรวม นะครับ ถ้าพูดผิดประการใดหรือว่า ผิดพลาดอย่างไรก็ขอกราบขอโทษขออภัย ด้วยนะครับ ผมขอฝากด้วยนะครับ ช่วยติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไป ครับผม สวัสดีครับ